เป็นคนบ้านกูได้นี่นะ
ลกรถลูกสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยบิ้งข้าวยังอันนี้นะ อันนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโตสิไปเฮ็ดกินน่ะ
ฮะ
อีดำ
เออข้าวเจ้า หึ พ่อบังคับ
เฮ้ยโตไปเฮ็ดกินน่ะโตอย่าเฮ็ดจางเด้อเฮ้ย
ยังบ่ได้มาเฮ็ดกินเลยไปบ้านอีตวนพุ่นใด
โตสิไปผู้
สิไปส่งอีแม่ให้แม่เยิน
เขาบ่ได้หากูมาเฮ็ดกินเฮ้ยเฮ็ดกินกูก็500พุ่นแล้ว
อันเด้น่ะผู้เฮ็ดกินก็อุ้มลูกอยู่หั่นน่ะย่างก่อนหั่นน่ะ
พวกนางจนแปดหย่อบ่เด้อ
โดย แม่ไม่ได้ทำไรใส่หมวกนะลูกมันเดียด กะขอเจ้าป้าถันก็ยังตาหนึ่งเนี่ยนี่ บ่ ส่วนนี้นะข้าวเหนียว ฮะ
สบายดีพี่น้อง
ถามยัง เนี่ยกะตานี่ก็ยัง ตาน่ะก็ยัง
ว้าย
กะเราเรือนา
คอยไปจะครอบใหม่ได้เฮ้ย
ปะว่าต้มให้คนงานกินหน่อยเด้อ
โอ้ยอีอันผู้มันอันกินบ่ยาจักเทื่อกินบ่เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกมันเฮาบ่มา
เนาะฮะ
ร้านมึงน่ะ
ไผ
กูหายเอาวานกูเอาเมื่อให้พ่อใหญ่มึงลองมึงดูเมื่อบ่ทันฮอดเฮือนเบิดเลย
ของหาบักลี่ มาเอาค่ะนายหนาเฮ้ยคนงานได้หลายเติบ
ตอนน่ะอัน มาลกกะบ่เออ อันมาว่านนี่มันไปรถมา
หาร้อยแล้วว่ะ
บ่อันเธอไปใช้มื้อนี้เธอคือบ่มา
ไปแล้ว
ไปหม่องเก่า เอาหมัด 3,000เลยเฮ้ยเออหมัดลาน3 บาทเลย
ไปเลย
ฮะ เอ้ยหล่อไปอันเด้นา
แต่คนขอกูหาบาทคือกันนี่แหละ
อ้าวอย่าว่าดังหลาย
แม่นอีหลีไดบ้านอุดมไส้น่ะคู่หนึ่ง5,000
เออเมื่อวานนี่มาแต่ผัวได้ไหมเถา
ยังไงมันอันดำเรื่องอายแน่
เห็นเขาโพสต์เมื่อวาน
เขายังดำเจ็บๆว่ะ ดำกันดำไก่กันแต่แท้คันว่าอยากห้อมกันแล้วไปห้อมกันอยู่ที่ภาษาบ่เลยอย่ามา
ข่อยเห็นอัน
จะแม่นทันกันเนาะ
อัดกันแต่เช้า
จะแม่นทันกันเด้
แคทได้นี่ว่าไม่เท่าว่าเอาใหม่ดูเพิ่นว่าไม่เท่าอีแคทได้นี่นะคือว่าจังซั่นคือเดาว่ะ
เอ้าแต่จ่อยได้ดำหน้าติจังมานะเฮ้ย
โทรให้มาแล้ว ดำหน้าก็ให้แต่เมียกับหย่าแล้วดำ
นักหีบ่เจ็บหีบ่กูว่า
ผู้ใดสิเอาลายหมัดเนี่ยอันนี้นะ
สี่คนนี่เด้
จะเอาลายหมัดบ่
รายวันรายวัน
สองคนบ่เอาลายหมัดนะ
เอ๊ะอะไรหมัดสามเอ๊ะสามมึงเอาลายหมัดมึงเอาลายวัน
เอ้ยก็เอาลายหมัดคู่คนนั่นแหละอย่าไปว่านั่นน่ะอีแม่แล้วลกกองไว้ให้เด้อเมื่อวานนี้แล้วยัง เอ้ยเมื่อวานนี่กล้าบ่พอดำเองละว่ะอีแม่ลงลกกาเด้อมึงให้กูไล่หมัดหรือไล่วันโอ้ยลกแล้วก็หมัดนั่นแหละแม่เอ้ยหามึงเอ้ยลาวอะ
วินถามเขาเจ้าก่อนลูก จุ่มได้ที่เขาเจ้าอันนั้นน่ะนับฮอด10จังเอาไปเด้อเขาเจ้ามีผู้โลกไล่หมัดนำ
อันนั้นเอาไล่มัดตัวน่ะลูก
เออไล่มา
ตัวนี้
อืม
เขาจะเอาไล่วันสี่คนนี่
อืม
เอาโฮมกันเมียนให้มันให้มันตัดหางขึ้นเทิง ตัวนั้นน่ะฮอด10จังเอาของเขาเจ้าไปได้อลูก
ตัดเอารถลูก เอาไปรถลูกเอ้ยข้าเจ้าจังบ่ได้นับวินเอ้ยเออ
แคทได้กินนมเลย
เฮ้ยว่าความจริงเฮ้ย อันเต้งจ้างคนที่แรกนี่รูปแปะรูปแปะ
มันเป็นอะไรเฮ้ย
รูปมัดก้า
ลูกมัดก้ามันเป็นอะไรเฮ้ย
โอ้ยปฏิรูปหาจะแตกป้าโตก็มีแต่โน้น
บาทมาสรุปแล้วเลยมัดก้าบ่ครบตามเงิน
เอาเฮ้ยเอาไปให้เขากวาดให้เองหมัดให้โตแหละ
บ้านอันสองคนนะเฮ้ย
ให้บักวินตัดมาแหละให้มันฮอด10นะให้เราจื้อเอาแล้วก็
โตนั่นแหละ เองเอากับไรแต่กำเดียวแหละ
บ่แม่นบ้านเฮาดอกทางสองคนเฮ้ย
อันนี้นะเขาบริลบกับมัน
โดย
บ่เขาลบเป็นวันอันนี้นะ
โอเคโอเคลูกโอเค
สี่คนนี่
แม่ว่าอยาก
แตงสามคนนี่ลบเป็นมัด
อยากกดเงียว
นี่มาเอาโลด 10 มัดได้10 มัดแล้ว
เขายังเฮ้ยปะว่านี่นะ
จากอีหลามันว่าเขาเอามาใหม่
เขาไปเท่านะเขาได้ซื้อบ่นะ
แม่บ่แหง
ตัดเอาโลดนะตัว ใช่แม่ว่าเอา โอ้ไปได้มาจากแถวแม่ขึ้นไปลก มานี่เด้อพี่น้องว่าความจริงไปลกกาได้ที่มัดผ้าได้แม่มาดำ
ไม่อยาก กิน ยม
แม่บัดยามมื้อแรงได้แม่
ไม่อยาก
เออเออโอเคโอเค บัดยามมื้อแรงเด้สิลงมาแล้วลงเด้อบ่คันบ่ลงมาเสียไปดำในไสบ่
พอลกแล้วพอพ่อเด้อเอาไปดำไม่ใช่เพราะว่าลกอีกแล้ว
แล้วเพิ่นบ่ค่อยแล้ววะ
เออพอแล้วพ่ออีกแล้วมันหมุนตัวมารับเนี่ยว่ะนะเฮ็ดว่ะ
แม่อยากกิน แม่
มึงยังสิได้มาเธอหนึ่งอยู่เฮ้ย บ่มาหัวมันดอกยังบ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้เจ้านั่น
หากะฮอดแถวกกขามเฮ้ยยัง10กว่าให้ ถึงตะกงเออ มันแห้งแห้งเลยบ่ดูดใส่ ถึงตะกงตะก้าน่ะยัง17 18ผู้ใด
บอกให้ลูกเมียนกลางคืนนะก้านะว่าเอ้ย
วางคือบ่ลกก้าเมื่อคืนนี่ก็มาไล่บอกอยู่ได้คนงานอ่ะลกก้าสวยเถาเนี่ยลูก
จังได้เนาะ
ไปช่วงฝา
ลูก
เออเออเออ
ลูกก็สองคน
เป็นอะไรเฮากะเมื่อผู้หนึงก็ให้อู้ผู้หนึงให้นายป้า
มาแล้วเพิ่นว่าเฮ้ยกูนำเข้ามานี่พวกเข้ามาดำหน้ามึง
เมื่อยก็เป็นเมื่อย
เขาไปหน้าว่าได้ว่าหมู่
ไผ
เอ้ยเตื่อย
เอามันมาไผแหละมาเอาไผแหละ
แล้วมาน้ำลังคือเฮาเอาลง
เราลง
ถ้าเตื่อยบ่ไล่ๆนะ
ทวนบ้านนี่นะ
เออส่งไล่ๆน่ะ เพิ่นว่าเขาว่าสิมาหน้ามึงว่าซั่นบ่ได้ว่ะ
มาหน้ามึงอะไร
แม่บักแคมแม่บักเบียยังลงหน้าเขา
อันเจ้าโลกไล่มาแต่ขั้นคนข่อยไปตัดเอาทางกาน่ะบอก
เออลกกาลกกา เออ
มาหน้ามึงอะไร
แต่มันไปตัดเอามือ
เขาบ่ต้องการหน้ามึง
เอา เอาดำแล้วให้เดียวนั่นแหละยาบ่ปะหน้าใหญ่นั่น ปะมาอื่นอีกบ่คือว่าแล้วสิแล้วแหละพาเอาไปใช้
เออ
โอ้ย
โอ้ย หน้าดำละหมอ หาละดำหั่น พอดีขี้ตมสิติดขา
1,000 พันไปคุ้ยวะ พันไปคุ้ยวะ
แม่ละอีนางละสาวสิมาดำ
เอ้ยเบ้ง นี่ลาวสิมาเฮ็ดโอชั่วโมงละ 100
เออ
โอ้ย เขาสิ เฮ้ย เขาสิไถอีหลีได้ ผู้เขาแบกโปมลงหนองแหละ เออ จะว่ามาดูดเอาเด้ออีก
เป่งลงก็บ่ได้บ่
แม่อยากกินนม
กาตาได้อีกเพิ่นหายนะยาว
แม่อยากกินนม แม่อยากกินนม
โอ้ย
กินนมแม่
เออ เออ เออ
เฮ้ย ชั่วโมงละ 20 บาทเฮ้ย
ชั่วโมงละ
150 บาทฮิป ชั่วโมงละ 100 กูก็ยังบ่ดำ
<laughs> ชั่วโมงละ 100 ยังบ่ดำบัดนี้ มันเป็นอะไรยาวจังหวะนั่นนะ กะละนั้นมันน้อยบ่ มันน้อยก็มึงขึ้นโน่นอยู่น่ะ
ใช่ กูจ้างนะ 100 บาท ชั่วโมงละ 100 กูก็บ่ดำ
แม่ แม่
คันดำจักสิส่ำใด
งานเหมากูน่ะบ่ได้อันธรรมดาได้ งานเหมาก็มีได้ งานวันก็มีได้
อาเฮ็ดเหมาด้วยนี่นะ
โอ้ย ได้ 11 เลย
อันเด้น่ะเหมาเลยน่ะ 11 น่ะ
อ้าว ร้านก็แล่น อาเฮ็ดรายวันดู <laughs> รายวันเฮ้ย รายวัน
รายวันน่ะเหยียดแข้งลูก
เฮ้ย รายวันน่ะ เมื่อวานนี่ไอ้หล่อก็นอนเหยียดเอวอยู่ห่มคาม อีแม่ก็นั่งวี
จริงเลย เราบ่อยากเฮ็ดปานใดรายวันนะ เป็นเขาหลายมื้อ
บัดลกไล่มาได้สะ เอาจนแขนศอกบ่ได้เศร้า
ชวนขึ้นกินข้าว ชวนขึ้นกินข้าวยังบ่ขึ้น
มาเด้ ข้างหน้าน่ะ
ดำจักคนนี่นะเฮ้ย
10 ปลาย
คนงานมันก็อืดแล้ว
เว้าหยอกกันนะพี่น้อง
เต็งเบิดสี่สูตรผู้ได้เฮ้ยเมื่อวานนี่
ต้มก็บ่ต้มนะ
บ่ต้มก็บ่ต้มนะเอ้ยเอวะ
คนกินอันเห็ดเห็ด
เงินนี่ก็ยังสิได้เซ็นไว้อยู่นี่ก็ตอดโลกาไว้โพด
ฮะ เต็งจ่ายก็ได้เฮ้ย
ฮะ เออเออ
โลกาจ่ายบ่
เต็งไม่ได้สอเต็งจ่ายก็ได้
เพราะว่า
พ่อมาได้เขาเห็นแต่ละมื้อนะ
มันมากะบ่มีพ่อมัดกูสิไปเอาอย่างมัน
มันหักมีเนาะปะว่า
เพราะเราหอดซิปแล้วบ่ลูกแยกออกมาขึ้น โอ้มันของเราเอง
มึงเอาไปให้งัวติยาวอันนั้นน่ะโอ้ยมึงคือบอกไปฮูบเอาบ่ในนากูน่ะ
คือบ่เว้าซะบ่
ในก็คามหั่นน่ะ
ในกกขามในห่มได้เฮ้ย
มันบ่ทันเหี่ยวบ่จักสิให้เตะขี่รถออกไปเอา
กับอันในห่มขามลุ่มของอันเขาเบาฮีบน่ะ
กระดูกเรื่องงัวกูน่ะ
กูน่ะบ่ให้มันกินกูอยากมันติด
โอ้ยมันติดก็สิเป็นหยัง เฮาบ่ได้ปล่อยมันเนาะ
ของเฮามันผัดปล่อยนี่แหละ
ว้ายรีบๆเลยแหละ
หอม
ได้หาที่หมายกูก็อ้าวกูนี่
มื้อนี้น่ะ โธ่
เขาบ่มีไฟคุ้ม
หากล้านะบ่เอาเด้อสิไปให้งัว
เอ้า
บ่ได้พี่บ้าแหละ
ว่ากล้าเขาให้แล้ว
จ้างเขาก็จ้างรถแหละ
เจ้าของหน้าหัวหางก้าล่าสุด
ว่ามันก็ลุกทั้งตื้อทั้งรองแล้วข่อยนี่ติ ตีกันจะสู่
กล้าก็เอาให้แล้วบ่หางก้าเพิ่นจังสิเอาอยู่บ่ ใช้โทรศัพท์กูน่ะ
ว่า เออ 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 ฮะ ลุงปัน ถือโจ๊กน่ะก็ตาจอย ตาจอยขึ้นมา บ่ทันได้แล้วฮะอีว่าวโทรเอามาไถซอย
โจเขาสิไถดำให้นี่ได้
อ้าว
ปล่อยลงให้ได้
เป็นกีบงามแท้ๆนี่นะ
นี่ละบ้าแคท
ฮะ
มันเต็มเลยเป่งแล้วให้แน่เติมน้ำมันให้ดอกยักษ์นั่น
เออเขาสิเติมน้ำมันให้ไอ้กลม ปะตอดเจ้าสิเติมน้ำมันให้
มันบ่ได้น้ำลบบ่ได้
เฮ้ยอีกได้ หากมันกีบงามมะลี บ่อ้าย มันเบิดน้ำมันแห้งแห้งเฮาเลยย่า แถวโน้นก็คามหันเด้จนก้อนขี้ไถขาว
ลกเป็นหมัดละสามคน ไปลกเป็นหมัดเบิดมันได้สิมีผู้ดำมาว่ะ ก็เบิ่งผู้ดำกับกี่เหอะมันเล่นน่ะนะบ่เอาลกก็ได้ แล้วได้ลกเป็นหมัดให้ลกลงตาตาลุก ไปว่าใส่ เอาแต่แล้วไปดมกันแล้วไปดม